สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักครับ วันนี้ผมเต่านินจามาอยู่ที่อำเภอพบพระ จังหวัด ตากนะครับ ข้างหลังผมนี่นะฮะ นี่นะครับ นี่คือทางลง ไปน้ำตกนางครวนนะครับ อยู่ที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะธรรมชาติสวยงาม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรนะครับ นะครับ ท่านจะเห็นนะฮะนี่คือทางลง นะครับ นี่คือป้ายน้ำตกนางครวนนะฮะ แล้วก็นี่เป็นทางลงนะฮะลงไปเราจะเห็น มีลำห้วยนะฮะเรามีน้ำตกเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ นะเนี่ยบรรยากาศ เป็นธรรมชาติที่สวยงามมากๆนะครับเพราะว่า ยังมีความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ นะนี่คือน้ำตกนางครวนนะฮะดูนะครับเนี่ยเราจะเห็น น้ำตกเลยนะฮะเป็นฝอย นะครับแล้วก็มีทางทางเดินลงไปนะครับ ทางเดินลงไปให้ นักท่องเที่ยวนะได้ท่องเที่ยวกันนะครับ ส่วนข้างบนนี้ก็จะมีร้านกาแฟนะร้านกาแฟ นะครับมีร้านกาแฟนะฮะ ที่คอยบริการ พ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวนะที่มาเที่ยวกันนะครับ นะครับในทั้งหมดนี่คือ ส่วนหนึ่งของอำเภอพบพระ จังหวัดตากนะครับ ทุกจุดของจังหวัดนี้คือสถานที่ท่องเที่ยวครับ